สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้เราอยู่กับเกม King of Crab King of Crab นี้เป็นเกมที่เราใช้ปูฆ่ากับปูปูคิงปูและปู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  ปูเท่านั้นปูเท่านั้นที่จะอยู่รอดและปูเท่านั้นที่จะชนะอยากรู้เป็นยังไงลองไปเล่นกันเลยดีกว่าไป บอกเลยว่าเกมนี้สุดติง
คือใครตายก็ตายนะฮะ
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้ว
ไป
Let's get it on ไป ปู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 
เราต้องไปล่าตัวเล็กก่อน
ไปค่อยๆตบตบตัวเล็กเฮ้ยมันมีเด็กห้าวเด็กห้าวตบกับพี่เหรอตบกับพี่เหรอน้องตบกับพี่เหรอน้องเอาไหมเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาไหมหนีเหร้อเอาเซ่เอาเซ่
โอ
แน่แน่แน่ชื่อคิงนั่นเหรอเอ้ยเอ้ยทำไมมีแต่ตัวใหญ่มันมีใส่หมวกกันด้วยอ่ะคืออะไร ไม่เอา ไม่เอาไม่เอา โป๊ะโอ้ดีไปช่วงตัวเล็กก่อน
วิ่งไปจ้วงตัวเล็ก แล้วเราค่อยตัวใหญ่
เก็บเหรียญเก็บเหรียญเหรียญเท่านั้น เหรียญเท่านั้นไอ้ ไอ้ไอ้อย่าหวดเหรออย่าหวดกับพี่เหรอหวดกับพี่ปะล่ะ
ตอนนี้ผมมีอยู่ที่
หวดกับพี่ไหมล่ะหวดกับพี่ไหมล่ะ
22แล้ว
หวดกับพี่ปะล่ะหนีไหมล่ะ แตกนะบอกก่อน มาง่าวกับพี่
บะหมี่อยู่ที่ 22
21 21
21นะฮะ
เราแบบชิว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 
ไปชิวอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีไดโนเสาร์
ฮะ
แต่ไม่มีของขวัญด้วยของขวัญทำไรทำไร
อู้หู
เหรียญเหรียญเหรียญ นกครับสวัสดีจิกเหรอจิก นกหรือจะสู้ปู ไงอ่ะไงอ่ะมะพร้าวอ้าวน้องนกมาอีกแล้วนกมาอีกเงี้ยว
พิซซ่ากระดูกคนด้วย โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปูปูหุ่นยนต์แมนนั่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 น
นี่
หยิบไม้หยิบไม้หยิบไม้
เราต้องหาไม้ตียุง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเบนโตะคุณเบนโตะกับคุณเวียดนามตีกล่องอะไรกันอยู่อ่ะ คุณตีกล่องผมตีคุณนะ เอาดิ อุ้ยดาบดาบเราได้ดาบ เราปล้นดาบได้ เอาดิเราปล้นดาบ เฮ้ยขวานขวาน
ไม้ถูกตัว
ขวานเสร็จดาบต่อ ขวานเสร็จดาบต่อเอาขวาน
มันน่าจะมีของกวนๆนะไม้ถูกตัวเลยพวกนี้
ปุ้ง นี่น่าจะมีนะ
ถ้าเกิดมันมีนี่คือแบบหาจัด
บอกเลยว่าดาบนี้นี่ของจริงครับไหนลองไปหวดปูตัวใหญ่ไหมเอาดาบไปหวด
เลยอารมณ์
โอ้โห
โอ้โห แรงเกิน
บอกเลยว่าของจริงอ้าวคนใหม่มาสวัสดีครับเด็กใหม่เด็กใหม่สวัสดีหวยกับผมเหรอเวียดนามเมื่อกี้เราแย่งดาบมันนี่
แย่งดาบมันกับเป็นโตะ
เอามา เอาอีแหมทำนิ่งหนีเรามีดาบไงเรา
พอเราไม่มีดาบมันก็วิ่งมาเข้าใส่เรา
เฮ้ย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  จะหวดกระดาษผมเปล่า ไม่ หวดไม่หวดแล้วไม่หวดแล้วไปก็ได้ไปก็ได้ ยอม ก่อนวิโดนัทกินเพิ่มเลือดน้องเตา ขอเฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กหวัดดีแอนซันแอนซันแอนซันเดียงไปแล้วแอนซัน
ทีเดียวแตก เฮ้ยเราไม่ได้อยู่ เราอยู่ที่13แล้ว
เฮ้ยเรามีโล่เต่าเห็นเปล่าพลังโล่เต่า
เออ
โล่เต่า โล่ผู้เฒ่าเต่า ขอพลังบอลเกนกิจงมา
คนละเรื่องแล้ว
เอาคนละเรื่องเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว
เราต้องไปหาไม้
เฮ้ยไอตัวนั้นมีตัวอะไรมีปูตัวเล็กเกาะบนหัวด้วย ดูดิดูดิ
เฮ้ย
เอาเด้เอาเด้ ไปอันนี้อยู่ระดับที่อะไหรอยู่12
มองไม่รู้ไหมอยาก
12ไหน โอ้
ห่วงยางทำมาจากอะไร
ผมยางทำมาจาก
ที่
ลม
แบบบางแสน
ยางไง
ยางรถ แต่ถ้าเกิดอันใหญ่สุดยางรถไอ้นั่นเลย10 ล้อ
โอ้โห ไม่ไง สับตัวแตก ตอนนี้เราอยากได้ไม้ตียุงจอมพลังโป้งโป้ง
เราอยากได้ไม้ตียุงจังเลย
เฮ้ยเรามีขวานเราต้องไปตีตัวใหญ่เปล่า
เฮ้ยเราเจอขวดน้ำเขียวน้ำเขียว
นก เดี๋ยว เฮ้ยเราเจอกล่อง
ตี
โป๊ะโบ๊ะไม่ได้อะไรตัวใหญ่
มันมีโล่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่โป๊ะโป๊ะโป๊ะ เอาละพลังขวดน้ำเขียวน้ำเขียวขอไปเอาน้ำเขียวก่อน น้ำเขียวน้ำเขียวเสร็จไปเอาโล่ต่อ โล่ขวามือโล่ทางขวามือขอเอาโล่หน่อยขอเอาโล่ก่อน
ตี
นั่นแหละเสร็จคราวนี้ใครจะมาหวดกับผมใครจะมาหวดกับผมหวดไหมล่ะหวดไหมล่ะมาดิหวดมาหวดมา
จะตี
พลังหมดพลังหมดไอ้ อ้าววิ่งได้วิ่งไปมาดิอุ้ย
ติดกุ้ง
พอตัวนั้นตัวใหญ่เกิน
ไปดีกว่า ตีนกตีนก
นกได้นก ไปแล้วลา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 
เราอยู่ที่9แล้วอะ
ไวมากไวมาก
แล้วเราไปอยู่ที่1ใช่ไหม
เฮ้ย เราได้โล่ใหญ่มากเฮ้ย Happy birthday
อูยู
<laughs> เฮ้ยมีกล่องอยู่ทางซ้ายมือ ดูในแมปแล้วมีกล่องอีกมีกล่องอีก
อุ้ยสองกล่อง
อุ้ยสามกล่อง
โอ้โห
โอ้โห ทั้งตังทั้งกล่องหวดเข้าไป มีโล่อีก แจมโบแจมโบเอาโล่ใหม่
เราต้องการไม้ตียุง
นี่กันได้27ครั้ง
เราต้องการไม้ตียุง
เฮ้ยมีจอยเกม ได้แต้มได้แต้มเฮ้ยมีปูตัวใหญ่อยู่ข้างบน เฮ้ยปูถือโล่อเวนเจอร์อเวนเจอร์เหรอ
เอออันนี้
อเวนเจอร์ปูอเวนเจอร์ปู
เออ
โดนเราบวกยับบวกยับ
มันไม่ใช่อเวนเจอร์ธรรมดาด้วยอเวนเจอร์ปู
<laughs> เฮ้ยเอาไงเอาไงหนูเฮ้ยมีกองทางซ้ายเห็นไหมล่าสมบัติล่าสมบัติ
ไปเลยไปเลยเกาะใต้น้ำด้วย
โอ้บาโบโอ้ย มาเรามาเล่นเบสบอลกันเถอะเบสบอลกันเถอะเฮ้ยไอ้นี่มันมีดาบขวดไหมดาบก็ดาบดิไม้เบสบอลตบยับ
โอ้โห ไม่กลัว
นกแตกไปเลยเฮ้ยเป็ดเป็ดน้องเป็ด เป็ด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 
สีม่วง
ปวดโอ้โห
เจอกล่องพอดี
ทำไม มันตีโหดจัง นี่
เอ๊ะ
ขอของเล่นเอาของเล่นไหมล่ะ ขวดไปดิปองแปงปองแปงนี่ตีติดสตันเรียบร้อย achievement ปลดล็อกเลยเฮ้ยตัวใหญ่
เฮ้ยเราอยู่ที่3แล้ว
ขวดป่ะ ขวดตัวใหญ่ป่ะ
เอาเลย
ปงปังปงตีแล้วติดตัน
ไปโปง
ตัวแตกตัวแตก
หยิบไม้หยิบไม้
ไม้หวดไม่เอา
ไปเอาไม้เบสบอลดีกว่า
เบสบอลต่อ
เรา
บอกเลยขึ้นมาที่3ไม่ใช่เล่นๆเกมนี้ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ
ตบ
ไปไป
ตบเลย
โอ้ยมันมีคิงว่ะ มันมีคิงว่ะเดี๋ยวเราต้องไปหาของก่อนไปฟาร์มของก่อน
เราเจอ
อ้าวสวัสดีเด็กใหม่เด็กใหม่เด็กใหม่ เด็กใหม่ยังไงเด็กใหม่ เฮ้ยมีคนไทยด้วยพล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 คนพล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 ชื่อมันพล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 สวัสดีน้องพลน้องพลน้องพลสวัสดีครับน้องพล น้องพลสวัสดี น้องพลหนีไปไหนน้องพล
โป๊ะโป๊ะ
ไม่ไง
สปินเนอร์
เฮ้ย spinner ได้กล่องได้กล่อง มาเบสบอลอีกรอบใครจะเอาใครจะเอา
โอ้โห ตีนกทีเดียวตายเลยนะ
จะเอาไหมนี่ที่เท่าไหร่เนี่ยฮะฮะเรียบร้อย
ที่สองแล้ว ที่สองไวเกินเอา
เรียบร้อย ไป โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ใหญ่ก็มาดิ
ไม่กลัวเรามีไม้เบสบอลเราก็ไม่กลัวใคร
ดาบก็ดาบเถอะ อุ้ยแตกเรื่องดาบมันแรงไง
เราไม่ต้องกลัวเราอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว
เราล่วงแน่เลย เฮ้ยไม่ล่วงไม่ล่วงแต้มยังไม่ล่วง อ๋อหวดหวด น้องปูม่วงน้องม่วงน้องม่วงไปไหน ไหนน้องม่วงหายน้องม่วงหายไปไหนแล้วอะ
เราต้องมาที่หนึ่งให้ได้
เหมือนตัวใหญ่แล้วเราจะเดินช้านะ เฮ้ยมันมีค้อนว่ะมันมีค้อนมันมีค้อนค้อนอ่ะน่ากลัวตีแล้วติดตันเฮ้ยนี่มีดาบไปก่อน <laughs>
เดี๋ยวแต้มเราลดเลย
Game over เลย
แล้วได้ที่
เยี่ยมเลย แทนแทนแทนโอเค ก็สำหรับน้องๆหนูที่สนใจอยากเล่นเกมนี้ก็โหลดเล่นได้ที่ Steam นะครับ เกมฟรีชื่อเกม King of Crab นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วย แล้วเจอกันนะครับน้องๆหนูๆกับเกม King of Crab King of Crab เท่านั้นนะครับ เจอกัน แย่